มามา โอ้ไม่ต้องหรอกครับแป้งแคร์ธรรมดานะครับ
เอาผมขึ้นเอาผมขึ้นลูก
โอ้โห
อ่าผมออกผมออกตรงหน้าหน่อยนึงครับ
มันร้อนอ่ะมันก็เลยต้องผ้า
กูค่ะกูหักหนูขนาดเนาะ
ก็มาแป้งแคร์เนี่ยอันใจดินสอพอง
เอ๊ะเขาปั่นน้อย
สมัยสูไปแอลสงกรานต์ยังเอาดินสอพองพูด
กูขอสีชมพูด้วย
แป้งแคร์
อ่ะเดี๋ยวชมพูเดี๋ยวชมพู โอ้ยผมเปียกหมดแล้วอ่ะ
ชมพูรักหนูมาก
เชนแค่สวย
ขอสีส้มด้วย
เอาผมออกหน่อยครับผมออกหน่อย
อ่ะไปฝนตกฝนตก
โอ้ยฝนตกโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโทรศัพท์หายอ๋อโทรศัพท์อยู่นู่น
ไป
ครูครับเขากับครูจักกันมาเมื่อ
นั่งลูกกลางอากาศเลยเบาบางมาได้เลย
เออคนแต่งหน้าใส่นะ
ไม่ทำไม
ทำไม รูปร้อนเกินไปไม่เขาตุส่าห์แต่งหน้าแล้วอ่ะ เอา
โอ้ย
ไม่ให้คุณพูดด้วย
ไม่ไม่
เอาสีส้มด้วยครับเอาสีส้มด้วยสองสีสองสี
เอาบอกให้เอาหมวกคืน
อุ้ยสวยอุ้ยสวย
เอ อ
อ่าไปหาคุณผู้หาคุณผู้หาคุณผู้
สมศักดิ์ศรีขนาดนะแว่นตาขึ้น โอ้โห
วิทยาสวย เอ้ย
คู่ขา
เอามา
เอ้ยสวยมากเล
มา
ย
เฮ้ยป้าปาก
หล่อเหี้ย
เขียนแล้ว
เชนมีหมดแล้ว
ไป
เอาละมีคิวแล้ว อี
หาคุณผู้หาคุณผู้ด้วยหาคุณผู้ด้วยนะครับ
มาคนเดียวเลยอ่ะ โอ้ย โดนน้อยไปแหละ
เอาหมวกหน่อยครับเอาหมวกหน่อยครับเอาหมวกออกกันหน่อย
ไป
เอ้ยเชี่ยเป็นตัวอะไรอ่ะ
อ่าไป
โอ้โหคู่ขาคู่เขาอุตส่าห์เขียนมา
มันเย็นครับครูอุณหภูมิ
ร้อน
ร้อน
ครูขอจมูกขอจมูก
สวย
มามา เต็มไปเลย ครูใจดีกับเส้นหน่อย
สวย
เอาเอาหมวกขึ้นหน่อยครับเอาหมวก
เนี่ย โดนว่าคิ้วอ่ะ เพราะว่าคิ้วน้อย
อุ้ยเข้าตาเข้าตา
อืม
เอาอันนี้หน่อยครับ
ไป
วันนี้คิวไม่มีพี่คิวคิว
แม่ง
หมดหรือยังเนี่ย
ดูยาวมากเลย
เต็ม
โอ้โห
ไป
แม็ก
ไม่คุณนะใส่แมสให้นักเรียนหน่อย
กัน กันแดดกันแดดกันแดดหน่อย
เออไม่รู้จักใส่แมสให้นักเรียนเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยใส่แมสเอ้ย ครูแฟนผมผมแฟน้ครู
โอ ย
อ่ะไป เมื่อสงกรานต์กับตุ้นโดน
ว่าอย่าแปดกันเราเราไม่แปด
หนูไม่เอาแบบเพื่อนได้ไหม
สวยคนนี้สวย
เป็นแมวเหมียว
แต่งไอเนอร์หน่อย
เป็นแมวเหมียวนี่ไงแมว
อุ้ยนี่นี่อันนี้
ไป ไม่แคร์ครับ ไม่แคร์
ทำไมครูลากยาวอ่ะ
ผู้ชายต้องมีสองสี
หน้าเป็นยังไง
ให้ครูพูดแตะให้ด้วยรอบนึง
ครูค่ะมันเย็นนะคะแต่ว่า
โอ้ยเข้าตาโอเคครับ เอาวางนี้ครับใครแต่งหน้า
สวย
หนูอยากเป็นแมวแล้วครูใส่ขอบตาให้หนูเป็นแมว
อ้าว
ใส่ใส่ใส่คนนี้เอาหนักเอาหนัก
เพื่อนได้นิดเดียวอ่ะ
มี dolly eye แล้ว ได้สีชมพูไม่เอาสีชมพูต้องแปะแป้งทุกคน หนูมี dolly eye แล้ว
เอาหมวกขึ้นหน่อยครับหมวกขึ้นหน่อยครับ
สวยจังเลย
ให้ครูพูดด้วยให้ครูพูดด้วยแบบครูพูดด้วย
นี่ไม่โดนเลย
ขอเน้นๆเลยค่ะ
อ่ะได้ครับ
ไม่เอาครับ ไหนๆก็ไหนๆหนูก็นอนดึกแล้ว
อยากได้แบบเจมมี่อะค่ะ
ครูขานี้ ไม่ต้องขีด
อันนี้ไม่ได้เขียนคิ้วเลยไปให้ไปครูอ้อก่อน ไปหาครูอ้อก่อนเลยครูอ้อครูอ้อคนนี้คนนี้ยังไม่ได้เขียนเลย อ่าไป
มันเยอะไปอีสานอย่ามาเนียนนะ อยากได้แบบเจมมี่อะค่ะ
เอา
ไม่เป็นสีพาดเทลนะ ไป
ขอดูดีดีๆค่ะครู
เฮ้ย
รู้สึกว่าคุณชมพู่ซอฟ
ได้เอาเยอะๆได้เอาเยอะ
ครูขาขอสีชมพูตัวได้ก่อน
ๆเออ
ขอสีชมพูตัวได้ก่อนค่ะ
ไปหาสีชมพูไปหาครูบุ๊กเลย อันนี้ไม่ยอมให้เขียนหน้าสักคน ก็เดี๋ยวหนูช่วย
เอ
แป๊บนึง
อดูได้ได้
ขอหน่อยนึงได้ก่อนค่ะ
สวย
ขอขอแบบน่ารักอืมไม่เยอะ
น่ารักน่ารัก
ไม่มันร้อนนะมันเดินนะ
เฮ้ยใส่แล้วสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวนี้
ครูขาขอหน่อยนึงได้ก่อนค่ะ
เออ
เอาผมขึ้นหน่อยครับเอาหน้ามาขึ้นหน่อย เออมากหน้าหน่อยเออ
ลูกไข่เนี่ย
มาสมปองไม่ได้สีชมพู
ป้ายเพื่อนแต่มือเปื้อนดินทำไงได้
เอาดินใต้เลยโอ๊ย
โอ้
เขา เอาไว้ครับสีชมพูนะสวยนะเร็ว
ไม่เป็นไรค่ะโอ้โห
โอ้ยมีหนวดแล้วเหรอ
ไป ไปละ
เออเนาะ
ก็นี่ล้อสีส้มไปเลิกแล้วเนี่ย บอหมายถึงป้ายครูกับ
มาเร็วเร็ว
บอกพางเสือครูอะหน้าครูสุดคืนปะ
ไหนแล้ว
หน้าเลย ครูค่ะขอบคุณที่รักหนู
สวยมาก
โอ้ยมีคิวแล้วมีคิวแล้ว
เดี๋ยวนะสองนิ้ว สองนิ้วสองนิ้วตรงกลาง
โอ้ยคิวสวยมากเลย
จึ๊สจึ๊สปล่อยพลัง
เอาแต่คนนี้เอาแต่เอาแต่ เอาแต่เอาแต่คนนี้
เฮ้ยหน้ากูไม่มีที่ ลืมตาก่อน
เออแกงเปื่อนแล้วเอา
เอาไปหากูพูดต่อไปหากูพูดไปหากู้พูดต่อ
เย
โอ้คิ้วงามขนาดเลย อุตส่าห์เขียนคิ้วมา โอ้สวยมากเลยอ่ะ
โอเค
สวยสวย
สวยเลยอ่ะ ปรึกษา